ไปฉีดแต่เดี๋ยวน้ำไว้ตัดไก่
ขึ้นมั่งขึ้นให้อยู่วงนอกนี่อันนี้ไปทางนี้ เอาหักกว่าหักกว่าเลย ก้าวป่าหมดแล้วเดี๋ยว รถมาในรถ ขึ้นว่าบางนี้นี่ไปทางนี้ ไปได้หลานแล้วนะมุดในใต้น้ำพวกอะไร
อาจารย์เรา
เอาไปเลย
อันพวงอะไรไม่โตกทุกกัน
ยี่ก็เลยไปนี่
เออ
ไม่อย่าเศร้ามือเดียวปวดเศร้าไปนี่เออวันนั้นเนี่ยมือเดียวไม่ต้อง คือลบอ่ะมั้งอ่ะคือลบอ่ะมั้งอย่าอยู่ตรงไหนนะเออ เอาหักกว่าหมดเลย หักหมดเลย
แค่ไปบอกว่ามัดถึงต้องกวางเฮ็ดเลย
นั่นแต่กูไปเก็บอันเดียวไปมึงหักกันนึง
เออได้เด็กเดี๋ยวไม่สบายนี่ลืมกันแล้ว
เอาหักเลย เดี๋ยวนะ
ไว้วงกว้าง